ศึกแห่งศักดิ์ศรีที่หลัก 16 นักสู้พันธุ์ข้าวเหนียวจะดับซ่าดาวทองได้หรือไม่ สวัสดีครับแฟนลูกหนัง เตรียมตัวให้พร้อมวันที่ 19 พฤศจิกายน 2025 นี้ จับจ้องมาที่สนามกีฬาแห่งชาติลาว หลัก 16 เมื่อนักสู้พันธุ์ข้าวเหนียว ทีมชาติ จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของทัพดาวทอง ทีมชาติเวียดนาม มหาอำนาจลูกหนังแห่งอาเซียน ในศึก AFC เอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดที่ 5 ความทรงจำจากนัดแรกยังคงหลอกหลอน เมื่อเวียดนามแสดงความห่างชั้นด้วยการถล่มลาวไปถึง 5 ประตูต่อ 0 ที่กรุงฮานอย นั่นคือความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวด แต่ในโลกของฟุตบอล โอกาสแก้แค้นย่อมมาถึงเสมอ วันนี้นักสู้พันธุ์ข้าวเหนียวจะเล่นในบ้าน ท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ดังกึกก้องของแฟนบอลลาว แม้โอกาสเข้ารอบจะเลือนรางเต็มที แต่ชัยชนะเหนือเวียดนามแม้เพียงครั้งเดียว จะมีความหมายมากกว่าการเข้ารอบใดๆ มันคือการประกาศศักดา การสร้างความเชื่อมั่น และการปลุกพลังแห่งศรัทธาในวงการฟุตบอลลาวให้กลับมาอีกครั้ง นี่คือภารกิจแห่งชาติ ก่อนที่เราจะมาคาดการณ์อนาคต เราต้องมองย้อนกลับไปในอดีตที่เจ็บปวด ตลอดหน้าประวัติศาสตร์การพบกันในทุกรายการของทีมชุดใหญ่ ทีมชาติลาวยังไม่เคยลิ้มรสชาติของชัยชนะเหนือทีมชาติเวียดนามได้เลย แม้แต่ครั้งเดียว สถิติบ่งชี้ถึงความแตกต่างที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เวียดนามมักจะเก็บชัยชนะไปได้อยู่เสมอ และหลายครั้งด้วยสกอร์ที่ขาดลอย ไม่ว่าจะเป็น 5 ประตูต่อ 0 ในนัดแรก หรือในอดีตที่เคยชนะ 6 ต่อ 0 หรือ 4 ต่อ 0 มาแล้วหลายครา ตัวเลขเหล่านี้คือกำแพงที่สูงใหญ่ที่ทีมชาติลาวต้องเผชิญ แต่ในค่ำคืนวันที่ 19 นี้ ด้วยหัวใจที่เดือดดาลและพลังจากแฟนบอล นักสู้พันธุ์ข้าวเหนียวพร้อมแล้วที่จะขยี้สถิติอันยาวนานนี้ให้พังทลายลงไป ในเกมสำคัญระดับชาตินี้ สิ่งที่จะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จ คือความพร้อมของผู้เล่น และการผสานรวมประสบการณ์จากลีกชั้นนำ ทีมชาติลาวชุดนี้มาพร้อมกับขุมกำลังที่น่าจับตา โดยเฉพาะผู้เล่นที่สั่งสมประสบการณ์จากลีกต่างประเทศ คนแรกคือ บุญพจันทร์ บุญกอง เมสซี่แห่งล้านช้าง ที่กำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงในลีกสูงสุดของกัมพูชา ทำให้เขามีความมั่นใจและเฉียบคมในการทำเกมรุกอย่างหาตัวจับยาก และอีกหนึ่งกำลังสำคัญคือ พุทธวงศ์ สังวิไล แนวรับจอมแกร่งที่โลดเล่นอยู่ในลีกสูงสุดของประเทศไทย ซึ่งเป็นลีกที่มีมาตรฐานสูง พุทธวงศ์จะนำประสบการณ์และวินัยเกมรับจากไทยลีก มาช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของนักสู้พันธุ์ข้าวเหนียวให้แน่นหนายิ่งขึ้นไป การผสมผสานของสองผู้เล่นมากประสบการณ์จากลีกนอก จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความหวังให้ลาว ทางฝั่งทัพดาวทอง มีข่าวดีที่ทำให้ความพร้อมของพวกเขาสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น นั่นคือการกลับมาสู่ทีมชาติของเหงียนซวนเซิน หรือที่แฟนบอลรู้จักกันในนาม ราฟาเอลสัน กองหน้าตัวโอนสัญชาติที่เปี่ยมไปด้วยพลังทำลายล้าง หลังจากได้รับบาดเจ็บไปในช่วงก่อนหน้านี้ การหายเจ็บและกลับมาอยู่ในสภาพที่ฟิตสมบูรณ์ของเขา จะทำให้เกมรุกของเวียดนามมีมิติที่อันตรายถึงขีดสุด ราฟาเอลสัน คือศูนย์หน้าประเภทที่ใช้ความแข็งแกร่ง การพักบอล และสัญชาตญาณการจบสกอร์ที่คมกริบ การมีเขาอยู่ในสนาม จะเป็นฝันร้ายสำหรับแนวรับของลาวอย่างแน่นอน นี่คือพลังที่เวียดนามพร้อมจะใช้โจมตีเพื่อคว้าชัย จากสถิติที่ผ่านมา ศักยภาพของผู้เล่น และความพร้อมของทั้งสองทีม ทำให้เราคาดการณ์ได้ว่า เวียดนามจะเป็นฝ่ายครองบอล และควบคุมจังหวะเกมไว้เกือบทั้งหมด ทีมชาติลาวจะเล่นด้วยความมุ่งมั่นและวินัยในเกมรับ โดยมีประสบการณ์จากผู้เล่นต่างแดนเป็นตัวนำ กุญแจสู่การกู้หน้าของลาว คือการใช้พลังใจที่มาจากการเล่นในบ้าน ผนวกกับการตั้งรับที่แข็งแกร่งดุเหมือนหิน และการสวนกลับที่รวดเร็วและคมกริบดุเหมือนมีดโกน พวกเขาต้องการความแม่นยำในการจ่ายบอล และความเฉียบขาดในการจบสกอร์ในโอกาสที่มีเพียงน้อยนิด หากลาวสามารถยิงประตูขึ้นนำไปได้ก่อน หรือยันเสมอไว้ได้จนถึงช่วงท้ายเกม แรงกดดันมหาศาลจะถาโถมใส่เวียดนามทันที และนั่นคือโอกาสทองของนักสู้พันธุ์ข้าวเหนียว ที่จะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการฟุตบอลของพวกเขา คาดเดาสกอร์ ต้านทานความแข็งแกร่งของเวียดนามไม่ได้ จบเกมแพ้ไป 1 ประตูต่อ 3 ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นเช่นไร นักสู้พันธุ์ข้าวเหนียวจะแสดงให้โลกเห็นถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่ หัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ และหัวใจที่พร้อมจะต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของประเทศ อย่าพลาดชมศึกแห่งศักดิ์ศรีที่หลัก 16 ในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ มาร่วมเป็นพยานแห่งประวัติศาสตร์ไปพร้อมกัน และท่านผู้ชมคิดว่าทีมชาติลาวจะคว้าชัยชนะได้หรือไม่ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ